ถ่ายนะเมื่อสักครู่เนี่ยผม ไม่อยากถ่ายนะเพราะว่าคุณลุงเขาเนี่ยกำลังนั่ง ดื่มนั่งทานของอยู่นะซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็เลยจะไม่ขอถ่ายนะสวยงามนะทุกคน วัสดุจากไม้ทั้งนั้นเลยนะพวกพื้นอะไรพวกนี้ไม่มีโครงเหล็กอะไรเลยทุกคน เจอไหม มีคนนึง ก็นี่คนนึงถือจอบนะทุกคน มองหาเลยนะ ปลูกไว้ยาวมาก เยอะด้วยนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ยถ้าได้ผลผลิตมาเนี่ยก็คงจะ กินกันแบบว่าอร่อยอร่อยแจกจ่ายให้แต่ละหมู่บ้านกันเลยนะ ก็ตรงนี้เนี่ยคุณลุงเป็น สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีของผมเลยก็ว่าได้นะซึ่งวันนี้ผมเองเนี่ยจะกลับไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าที่ผมพูดเป็นหมู่บ้านเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นหมู่บ้านนี้นะ ก็ลองเดาๆกันนะทุกคนว่าผมจะไปหมู่บ้านอะไร ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่ค่อนข้างนานนะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะลองกลับเข้าไปดู ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่าหลังจากที่ผมเองก็ ไม่ได้เข้ามาเป็นเวลานานนะ ก็วันนี้ฝากพี่ๆทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะ ให้ผมปลอดภัยให้กำลังใจผม และดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนมาติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยพาทุกคนไปกันดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะไปหมู่บ้านไหนนะทุกคนไป เดินทางกันลุย ทุกคนครับตอนนี้ผมได้มาถึง ทางที่จะไปหมู่บ้าน หนึ่งนะทุกผมว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะนึกออกเห็นภาพและว่าผมจะไปที่ไหนนะนั่นทุกคนเจอไหม นี่ก็คือหมู่บ้านสายหมอกนั่นเองทุกคน ซึ่ง เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะ ผมเองก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่ค่อนข้างเป็นเวลานาน และอีกอย่าง ทุกคนเจอไหมเมื่อก่อนเนี่ยพวกต้นมันพวกนี้ยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะตอนนี้ก็ โต เต็มที่โตเต็มวัยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอ ใครอยู่ที่นี่บ้างหรือเปล่า และคุณตาผู้สูงอายุท่านนั้นจะอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะผมเองไม่ได้มาทาง ข้างหน้านะทุกคนผม มาทางที่ในป่าที่สามารถมาทะลุหาหมู่บ้านสายหมอกแห่งนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปหา คุณลุงผู้สูงอายุกันก่อนดีกว่านะ แต่พวกของพวกนี้ยังอยู่เป็นสภาพเดิมเลยนะ สะพานเนี่ยทุกคน ไม่รู้ว่า จะเดินไปได้หรือเปล่าสภาพเดิมเนี่ยนะเฮ้ย ผมว่า มันไม่ใช่สภาพเดิมนะทุกคนเหมือนมีการมาต่อเติมทำเพิ่มนะเพื่อไม่ให้มันโยกเนี่ยทุกคนเจอไหม เดินสะดวกกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคน ไปทุกคนตอนนี้ ก็ได้ยินเสียงแพร้องนะทุกคน เดี๋ยวผมมาเยี่ยมหาคุณลุงผู้สูงอายุก่อนเสร็จจากตรงนี้ผมเองก็จะไปอีกหลังหนึ่งที่ผมเนี่ยไปหา ที่ตรงนั้นเป็นประจำนะทุกคนหลังที่ผมเคยเข้ามานะทุกคน ผมไม่รู้ว่า คุณลุงจะอยู่หรือเปล่า คุณยายอีกคนหนึ่งนะทุกคน ก็มีคุณยายคนหนึ่งที่เป็นสองผัวเมียนะ คอยดูแลที่นี่ ทุกคนบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย ขอเดินทางไปหาคุณลุงกันก่อนดีกว่านะไป นี่นะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงที่คุณลุงแล้วนะแต่ ผมเข้าไปทักทายนะเมื่อสักครู่เนี่ยผม ไม่อยากถ่ายนะเพราะว่าคุณลุงเขาเนี่ยกำลังนั่ง ดื่มนั่งทานของอยู่นะซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็เลยจะไม่ขอถ่ายนะ นี่ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยนั่งคุยอะไรกับคุณลุงเสร็จละ นั่งคุยกับคุณลุงเสร็จแล้วนะ ก็มี ใครก็ไม่รู้นะอีกคนนึงเข้ามาแต่ผมก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายละเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเนี่ยทุกคนได้รับชม บรรยากาศในหมู่บ้านรอบ แห่งนี้นะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะทุกคน นี่ที่ผมบอกไปเลย เปลี่ยนแปลงไปหลายจุดเลยนะ เมื่อก่อนตรงจุดตรงนี้นะทุกคน มันยังเป็นแบบ ไม่มีกำแพงอะไรมากั้นเลยนะตอนนี้ก็ กั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมพามาดูเลย นี่ทุกคน คุณลุงได้สร้าง บ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะทุกคน ซึ่ง ก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะบ้านหลังนี้เนี่ย ดูดิทุกคน เจอไหม สวยงามนะทุกคน วัสดุจากไม้ทั้งนั้นเลยนะ พวกพื้นอะไรพวกนี้ไม่มีโครงเหล็กอะไรเลยทุกคน เจอไหม สวยงามนะทุกคน นี่ให้ดูรอบๆเลยนะว่าสวยงามจริงๆนะทุกคน แนวแบบว่าโฮมสเตย์เลยก็ว่าได้นะ คือการสร้างบ้านของที่คนที่เนี่ยเข้าขั้นสุดยอดนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการนั่งคุย หารือกับคุณลุงเสร็จแล้วนะ แล้วก็เข้าไปทักทายคุณลุงกัน ก็เดี๋ยวจะพาไปหา คุณลุงอีกท่านหนึ่ง ซึ่ง ที่เขาเลี้ยงแพะไว้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ไป เดี๋ยวเรา ไปหา จริงๆเนี่ย ที่ตรงเนี้ยคุณลุงเคยบอกกับผมไว้นานแล้วนะ ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย หมาก็เห่านะ เพิ่งจะเจอกันเมื่อสักครู่เองก็เห่าใส่กันละ ก็ คุณยายก็บอกว่าหมามันไม่กัดหรอกนะ มันก็เห่าแบบนั้นแหละ นู่นก็อีกหลังหนึ่ง มีหมาเกือบทุกหลังเลยนะทุกคน เพื่อที่ ป้องกัน ให้มันส่งสัญญาณนะ นี่นะทุกคน ผมเห็นคุณลุงสองคนนะ กำลังเหมือนจะทำไร่กันหรือเปล่านะทุกคนใช่ไหม นี่ นี่คนหนึ่ง ก็นี่คนหนึ่งถือจอบนะทุกคน เข้ามาหาเลยนะ เมื่อก่อนตัวยังเล็กๆอยู่เลยนะ สองตัวนี้เมื่อก่อน ก็ผมไม่ทำอะไรนะ ผมก็อยู่เฉยๆ จะน่าจะจำผมไม่ได้นะ ป้าก็จำผมได้นะ เป็นภาษากะเหรี่ยงนะ ไปทุกคนนี่ ป้านี่นะ เข้ามาไล่หมาของตัวเองนะ ก็ยังจะตามอยู่นะทุกคน แสบนะสองตัวพี่น้อง นี่ก็ตัวนี้ก็ไม่เห่าอะไรเลยนะ เมื่อมึงจอ เหมือนนั่นแหละคาฉันนั่นแหละ
พัฒนาพัฒนา
อ๋อพัฒนานะทุกคน
พัฒนาคุดีครับ
พัฒนาขุดดินด้วยทุกคนที่เขาก็พูดไทยได้นะบางคนแต่พูด ติดติดขัดขัดบ้างบางคนไปเดี๋ยวเราไปเยี่ยมหาหมู่บ้านนั่นกันเลย เออก็เมื่อเหมือนนั่นแหละ อ๋อผมก็ถามว่า มึงโจ้ไว้ แพะออกมาเดินเล่นนอกบ้านแล้วนะทุกคนตอนนี้เหมือนเพิ่งจะมีการ คอกใหม่ออกมาหรือเปล่าเนี่ยทุกคน นี่ก็ คุมแพะไว้เลยนะทุกคนเอ้ย ล้ม ยังเดินไม่ได้ยังไม่แข็งแรงหรือเปล่า เนี่ยทุกคน ก็ ถึงแล้วนะนี่คอกพงคอกแพะเขาน่าจะไปเลี้ยงแพะนะคุณมงโจลียูบี ก็ผมถามว่าคุณลุงผู้ชาย ไปเลี้ยงแพะใช่ไหมเขาบอกใช่นะ นี่ทุกคน แพะมัน อันนี้ก็เพิ่งจะตัว เล็กๆเองนะตัวออกมาใหม่ นี่ก็บรรยากาศก็ยังคงสภาพแบบเดิมนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราทักทายคุณป้าเสร็จแล้วนะ ก็กะว่าจะมาหาคุณลุงผู้ชายแต่คุณลุงผู้ชายนั้นไม่อยู่นะไปเลี้ยงแพะ เดี๋ยวเรามาดู คุณลุงผู้ชายสองคนนี้ดีกว่าว่า เขาขุดดินทำอะไรกันนะ และผมอยากจะให้ทุกคนดูด้วยนะว่าที่นี่เนี่ย ก็ปลูกแก้วมังกรเหมือนกันนะทุกคนนี่ กำลังออกเต็มต้นเลยนะ เจอไหมให้มันเลื้อยตามต้นไม้ที่ตายไปละ แล้วอีกอย่างจุดไฮไลท์เลยทุกคนที่นี่ไม่ได้มีแค่ผลไม้ชนิดนี้ยังมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ ปลูกไปเยอะมากทุกคน ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย นี่นะบรรยากาศที่เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นไร่มันนะแต่มีการขุดไปละเพื่อที่เอาผลผลิตตรงนั้นไปให้ กัน ใช้นะ ลมก็เย็นนะทุกคนบรรยากาศที่นี่ดูดิ มันครึ้มนะทุกคนนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ ครึ้มจริงๆนะ อายุเมื่อนั่นแหละมึงเจออายุนะมาไต่นั่นแหละ
ตายไป
สากาย อืมทุกคน ตรงนี้เนี่ยพื้นที่บริเวณนี้นะ เขามีการจะสร้างบ้านใหม่อีกหนึ่งหลังนะซึ่งก่อนหน้านั้นที่ผมไปเห็นมาก็มีอีกหลังหนึ่งแล้วนะที่สำเร็จไปละ อันนี้เป็นเรื่องกายแหละที่ซาพึ่งบอกเขาเนี่ย เอามึงโจกายอืม นี่นะบ้านคุณลุงคนนี้เลยที่เพิ่งสร้างเสร็จไปนะเพราะผมเองก็ เห็นมาก็เลยมาถามคุณลุงนะว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของใครก็คุณลุงก็บอกของลุงเอง เดี๋ยวผมจะถามอีกอย่างหนึ่งนะว่าแล้วหลังเก่าล่ะ มีใครอยู่หรือเปล่า นะ แล้วอันเนี้ยบ่มึงจะกายลองเลยท้องเนื้อเปล่าโอเลย
ไอ้น้องแม่บอกเออเดี๋ยวกูปล่อย
อ๋อ เนี่ยทุกคนก็ ผมถามไปแล้วนะว่าที่แถวบ้านหลังเก่าตรงนั้นมีใครพักอาศัยอีกไหมก็คุณลุงก็บอกไปกับผมนะว่าก็มีนะไว้พักบ้างเป็นบางช่วงเป็นเป็นคล้ายๆบ้านที่เอาไว้เก็บของ อะไรพวกนี้นะทุกคนป่ะ หรือพูดจนลืมไปเลยว่าจะให้ดูผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะ ซึ่งปลูกไว้เยอะนะที่ผมบอก นู่นกระโจมมันที่เขาขุดไปแล้วแล้วเอาพันธุ์มันไว้นะทุกคน ทุกคนเห็นยังที่ผมแพนกล้องไป นี่เลยทุกคน เขา ปลูกสับปะรดไว้เยอะมากทุกคน ไร่หนึ่งก็ว่าได้เลยนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ปลูกไว้ยาวเหยียดไปนู่นเลยนะ ปลูกไว้ยาวมาก เยอะด้วยนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยถ้าได้ผลผลิตมาเนี่ยก็คงจะ กินกันแบบว่าอร่อยอร่อยแจกจ่ายให้แต่ละหมู่บ้านกันเลยนะ ก็ตรงนี้เนี่ยคุณลุงเป็นคนปลูกไว้นะกับคุณยาย ป่ะทุกคนเดี๋ยว ยังไงก็ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะและฝากติดตามช่อง YouTube ให้ผมอีก ทีนะครับทุกคน นี่ก็เป็นคลิปแบบว่าเยี่ยมชมหมู่บ้านกลางหุบเขา ในป่าลึกนะทุกคนที่ตัดขาดออกจากโลกภายนอกนะ ไปทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปขอ นั่งพักกันก่อน ก่อนที่จะเดินทางกลับนะ ถ้าเดินทางกลับเนี่ยผมก็จะไปลาคุณลุงนะ ว่าว่างๆเนี่ยผมจะเข้ามาใหม่แล้วก็ นำพวกสิ่งของมาให้คุณลุงนะ เพราะว่าวันนี้เองผมมาเนี่ยผมไม่ได้ เอาอะไรมาเลยต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งพักกันก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมกะว่าจะไปนั่งข้างในนะ แต่พวกคุณลุงทานอะไรไว้ เยอะ ผมก็เลยไม่ขอเข้าไปดีกว่านะ จะขอนั่งพักตรงนี้ใต้ต้นผลไม้ ชนิดนี้นะ ต้นขนุนนะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ร่มเย็นนะทุกคน ไม่เห็นร้อนอะไรเลยนะ ก็เมื่อสักครู่เนี่ย ก่อนจะนั่งพักตรงนี้ก็มีหมาตัวหนึ่งเข้ามาอีกแล้วนะ เกือบจะโดนงับขาอยู่ละ ดีนะ ที่ ไหวตัวทัน ไม่งั้นเสร็จมันแน่ นี่ก็ร่มเย็นนะทุกคน ข้างนอกร้อนนะทุกคนดู แดดเนี่ยเปรี้ยงเลยนะ ส่วน ในที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยก็ว่าได้ ลมก็พัดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะทุกคน ผมจะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่ง แล้วก็จะ ไปขอลาคุณลุงกลับกันก่อนนะ ไว้ผมเนี่ยจะมาหาใหม่ ที่ผมมาที่นี่ได้ก็เพราะว่า ผมเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรละ เพราะว่าไอ้ผู้นำชั่วอะไรพวกนั้นนะนะ มันก็ไม่ได้มามีอำนาจตรงนี้ละ ส่วน ผมอยากจะบอกอีกทีหนึ่งนะว่า หรือ ที่ผมได้ยินมานะ คุณลุง บอกกับผมว่า ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ย ที่ได้ขึ้นครอง รับหน้าที่ตรงนี้แล้วเขาไม่สนใจตรงหมู่บ้านตรงนี้นะ เขาบอกว่า ใครอยากจะทำอะไรมีอยากจะดูแล ให้เป็นเจ้าของที่ตรงนี้ไปเลย เพราะเขาจะไม่ขอ มามีหน้าที่อำนาจ ดูแลตรงนี้นะ ขอให้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยดูแลกันเอง เป็นผู้ใหญ่กันเอง ผู้ใหญ่หมู่บ้านไปเลยนะทุกคน <sighs> ก็ ดีใจนะทุกคนที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งแบบไม่ต้องกังวลอะไรว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ก็เกือบ ถูกหมาสองตัวสีดำกับสีขาวนั้นงับเหมือนกันนะ ถ้าคุณน้าหรือคุณป้าคนนั้นไม่มาห้ามเนี่ย ก็ อาจจะมีหวังโดนมันกัดแน่ๆนะ ไปทุกคนเดี๋ยวยังไงผมจะขอไปหาคุณลุงกับ หลายๆคนที่ผมเจอมันเนี่ยไปขอลาเขาก่อนนะ ซึ่งเขาเองก็ ไม่ได้เจอผมมาค่อนข้างนาน แต่มีป้าคนนั้นนะ ที่เลี้ยงหมากับเลี้ยงแพะไว้ จำผมได้สนิทเลยนะ ไปเจอผมปุ๊บ เอ้า กิจเองนี่คิดว่าใครนะทุกคน แต่เขาพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงผสมไทยนะ ผมก็เลยมาแปลให้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ย ได้รับชมรับฟังและได้เข้าใจไปพร้อมกันเลยนะ ทุกคนดูดิ อยากจะบอกว่าลมที่เนี่ยมาตลอดเลยนะ สดชื่นทุกคน ผมเองก็ติดใจที่นี่ไม่อยากจะกลับเลยนะ ไม่แน่ผมอาจจะขอ คุณลุง นอนที่นี่ก็ได้นะคืนนี้ เพราะว่าผมเองก็ มีที่นอนแน่ๆผมคิดนะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมีหลายหลังเลยนะที่ ทำในหมู่บ้านแห่งนี้สร้างกันนะ คุณลุงกับคุณยายกับหลานหรือเปล่านะกำลังนั่งคุยกัน อย่างแบบหารืออะไรสักอย่างนะ แต่ผมก็จะไม่อธิบายพวกพี่ๆทุกคนฟังนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาว่าเขาพูดอะไรกันนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่า ชายกิจทำไมคุณป้าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่ผมก็จะบอกไปเลยนะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะ เราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่นดีกว่า นะครับทุกคนก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วย เผื่อทุกคนเนี่ยคิดว่าคุณป้าพูดแล้วทำไมชายกิจไม่อธิบายให้ฟังว่าเขาพูดอะไร นะ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยเข้าไปข้างในดีกว่านะ เข้าไปนั่งคุยกับคุณลุงอีกสักพักหนึ่ง ก็จะขอเดินทางกลับลาคุณลุงนะ ก็เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยก็ว่าได้นะทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคน ไม่แน่ที่ผมบอกผมอาจจะนอนที่นี่นะทุกคน เผื่อกลางคืนถ้าผมนอนที่นี่ผมจะมาอัปเดตคลิปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไปทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน